ของขวัญจากทางสถานีนะฮะมอบให้กับน้องสองนะครับโดยคุณจอมขวัญคุณพัฒน์นะครับเชิญครับ
ค่ะค่ะ
ระวังนะฮะ
ถือดีค่ะ
เข้ามาเลยฮะไม่ต้องกลัวน้องเขาถีบนะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะ
นี่ค่ะ
ก็
ฮะ
在这一天已经很久了。
ของพวกเรานะฮะ
ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วคุณจอมขวัญ
จริง ๆเขามีเจ้าของเราแอบอ้าง
ใช่ เจ้าของตัวจริงเนี่ยเป็นใคร
เจ้าของตัวจริงมีนะคะน้องสองอาจจะเซอร์ไพรส์ด้วยเพราะเดี๋ยวจะได้คุยกับคนที่เป็นเจ้าของตุ๊กตา
อ๋ออยู่ในสายด้วย
但是，我其实现在只想感谢所有的人，所有帮助我。
เอ่ยไหน
ใช่ค่ะ
ส่งสายมาเลย
อ้าว
สวัสดีครับ
เจ้าของตัวจริงครับ
ใครครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยเสียงใครคะ
รู้เลยไหมฮะ
ใครครับ
ใครคะ
คุณสองพูดได้เลยฮะ
พูดคุยได้เลยครับคุยได้เลยครับ
ถามได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหว้ด้วยอ่ะ
คุณสองว่าใคร
ทราบยังฮะ
ทราบไหม
มีชื่อขึ้นที่หน้าจอแล้วนี่
我以后会更加努力。
Taekwondo 是在2000年悉尼奥运会上
ชื่อขึ้นแล้วค่ะ
ลองทักเลยฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทักประโยคอื่นก็ได้ครับ
พี่แดน D2B สองชอบพี่แดน D2B เหรอคะ
ก็ปลื้ม
พี่แดนชวนน้องเขาคุยหน่อยก็ได้ฮะ
เป็นคนพูดน้อยหรือเขินอยู่เนี่ย
หนูพูดไม่เยอะอยู่แล้วค่ะ
อ๋อพี่แดนได้ดูน้องสองไหมคะ ตอนน้องแข่ง
ดูครับดูตอนนัดชิงชนะเลิศเลยครับ
อ๋อ
กลัวแข้งน้องสองไหมคะพี่แดน
โอ้ยไม่กลัวขนาดนั้นแล้วน้องคงใจดีมั้งครับ ไม่รู้เหมือนกัน
พูดอะไรกับพี่แดนหน่อย
นี่เป็นของขวัญที่พี่เขามอบให้เลยนะฮะ
ค่ะก็หนูว่าขอบคุณมากค่ะ
ครับก็
เคยเจอพี่เขาไหมฮะ
ไม่เคย
中国队获得的3枚金牌都是来自女子大级别项目。
ก็ต้องแล้วแต่พี่เขาค่ะ
นี่
แค่นี้ก็เซอร์ไพรส์จะแย่อยู่แล้ว
แล้วพี่อยากเจอแข้งน้องไหมคะ
พี่แดนถ้ามีเวลาเนี่ยแบบถ้ามีโอกาสเจอน้องก็จะดีนะฮะพี่แดนฮะ
อ๋อยินดีครับครับก็อยากจะบอกว่าก็แสดงความดีใจกับน้องด้วยนะครับผมน้องแบบว่าเก่งมากนะครับแล้วก็อยากให้ก็สู้ๆต่อไปแล้วกันนะครับผมแต่หวังว่าคราวหน้าคงจะคนแฟนๆชาวไทยอาจจะได้เห็นเหรียญทองของน้องก็ได้นะครับแต่ว่าแค่นี้ก็ทำให้คนไทยมีความสุขมากแล้วนะครับก็สู้ต่อไปแล้วกันนะครับ
ครับครับขอบคุณ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกประชุมรายงานความคืบหน้าคดียิงนายสนธิลิ้มทองกุลพร้อมเตรียมเชิญแฟนพันธุ์แท้รถกระบะตรวจยี่ห้อรถจากภาพวงจรปิด
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเตรียมแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจวันนี้ชี้แจงคดีชุมนุมทางการเมืองทั้งคดีกลุ่มพันธมิตรและคดีนปช.ขณะที่ทนายความแกนนำ